อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะ กรีดนะครับ ให้ดูนะครับ มีดกรีดยางนะครับนี่เพิ่งแต่งมาใหม่นะครับ มีดใหม่นะครับ เป็นมีดตองเก้าธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สองนะครับ เบอร์สองจะเป็น มีดที่ตัวเล็กนะครับ เหมาะสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่ เกษตรกรนะครับ เหมาะสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ที่กำลังฝึกกรีดยางอยู่นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับต้นยางที่ต้นมันเล็กๆนะครับ เปลือกบางๆ ตัวนี้ร่องหกสิบห้าองศานะครับ มันจะกรีดง่ายนะครับ ถ้าเรากรีด มีดที่มัน ไม่หนักไม่เบานะครับ เป็น มีดตัวเบอร์สองนะครับ เบอร์หนึ่งส่วนมากเขาจะ ใช้กรีด ในยางสอยมากกว่านะครับ แต่ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ แต่ถ้าเป็น ตัวตองเก้าตัวนี้นะครับ เป็นเก้าเก้าเก้าธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับมันมี ข้อพิเศษนะครับของมันหลายอย่างนะครับ เหล็กนะครับ เหล็กก็คมดีนะครับ มีดคมดีมาก แล้ว กรีดก็ง่ายนะครับ กรีดง่าย กรีดคล่องตัวมากนะครับ ดู หน้าที่เราจิกหน้าโค้งเข้าทางด้านในนะครับ แล้วก็ ที่โค้งนะครับ ก่อนจะ ถึงนะครับ ถึงท่อยางนะครับ มันโค้งเข้าทางด้านในนะครับ ครับนี่ขนาดมีดเพิ่งแต่งมานะครับ ก็ นะครับ เข้าง่ายนะครับ และมีดตัวนี้นะครับ ผม ใช้มาเป็น สิบปีแล้วนะครับ มีดรุ่นนี้นะครับ ไม่แต่ว่าไม่ใช่เล่มนี้นะครับ เป็นมีดเป็นยี่ห้อที่ผม กรีดแล้วนะครับ ผมถูกใจนะครับ ผม ไม่เคยลืมมันเลยนะครับ ถึงจะ เอายี่ห้อไหนนะครับ มากรีดก็ ไม่ถูกใจเท่ากับเก้าเก้าธรรมดานะครับ แล้วมีดก็มา เขาทำมานะครับ มีดมันมีความหนานะครับ พอดีนะครับ ทั้งสองด้าน แล้วทีนี้นะครับ มัน ใบมีดนะครับ มันก็ไม่ใหญ่จนเกินนะครับ ดูนะครับ ยังไม่ได้สองนิ้วเลยนะครับ สองนิ้วนะครับ สองนิ้วของ อ่า นิ้วของเราเองนะครับ สองข้อนิ้วนะครับ ยังไม่ได้สองข้อนิ้วเลยนะครับ เวลามันกรีดมันจะกรีดง่ายนะครับ มีดที่ ใบมีดมันไม่ใหญ่นะครับ เวลากระตุกมันก็จะกระตุกง่ายนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ ที่ฝึกกรีดนะครับมันก็จะกรีดง่ายนะครับ ผมจะกรีดหน้าที่สูงให้ดูนะครับหน้าสูง แล้วน้ำยางมันกรีดแล้วน้ำยางมันออกดีด้วยนะครับสำหรับ ตัวตองเก้าธรรมดานะครับ คม ความคมนี้คมนานนะครับความคม เดี๋ยวผมจะ ให้ อ่า นะครับ ตากล้องได้ลองกรีดดูนะครับ นะครับ ตากล้องไม่รู้จะเขินหรือเปล่านะครับ เอากรีดเลยนะครับ ก็เด็กนะครับมันยังมือมันยังไม่คล่องนะครับ ก็ เอฟ ซี อยากดูนะครับ วันนี้มี ตองเก้านะครับมานะครับ อ่านะครับ ดูนะครับ เออ อย่าอย่าตกกันนั้น เอาแบบเมื่อเมื่อกี้นี้เอาไม่เอาไหมเอาไหมนะครับ ทำอย่างนี้ อย่ากดแรง ไม่ต้องกดเยอะ เออเอาเท่าเดิมนั่นแหละเอออย่างนั้นแหละ มาเดี๋ยวครับเดี๋ยวต้อง ค่อยแต่งพรุ่งนี้นะครับ ปาดน้ำยางออกด้วย ระวังคมมีดนะ เอาครับเดี๋ยว จะให้กรีดต้นนี้อีกนะครับ ก็ อ่าอย่างนั้นแหละอ่านะครับนี่คือการฝึกกระตุกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วยางมันจะ หน้ายางมันจะไม่ค่อยบาดนะครับ อ่า แต่ว่า ตรงตรงตรงนี้ไม่ต้องขยี้มัน เอาดึงออกดึงตัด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  เวลาเดี๋ยวจะแนะนำนะครับให้ ตากล้องได้ ฝึกนะครับ เอฟ ซี อยากดูมานานแล้วนะครับก็ นะครับ เวลาถือนะครับก็ นี้นะ นี่ เบาๆเบาๆมีดมันไม่ต้องกดเอานิ้วนี้ทับข้างก็ได้ นี่ครับก็ มันจะง่ายนะครับ เดี๋ยวจะให้ลองกรีดนะครับ อีก มีดมันยังยังยังใหม่นะครับแล้วมัน จะกรีดยากนะครับสำหรับ คนที่ยัง ไม่ว่า มีดเก่ามีดใหม่นะครับมันก็จะกรีดยากสำหรับ คนที่ยังกรีดยางไม่มีความชำนาญพอนะครับ เวลา ลากถึงตรงนี้ก็ไม่ต้องไปขยี้นะอ่าทำอย่างนี้ ครับ กรีดมาบางๆนะครับน้ำยางมันก็จะ ไหลดีนะครับ ครับ เอาเลย ต้นหนึ่งนะครับให้ ตากล้องได้ลองกรีดดูนะครับ ก็มันกรีดง่ายจริงๆนะครับไม่ได้ ไม่ได้คุยนะครับว่า ก็ยัง ไม่ถึงท่อน้ำยางนะครับเพราะว่า บางที่ก็ถึงบางที่ก็ไม่ถึงนะครับเพราะว่า อืมนะครับ เพราะว่าน้องเขายัง กรีดไม่ชำนาญนะครับ อ๋อเดี๋ยวให้ตากล้องนะครับลูกสาวถือต่อถ่ายต่อนะครับ ผมจะ อธิบายให้นะครับ มีดตัวนี้นะครับ คลองใจ นะครับคนใต้มานานนะครับแล้วก็เป็นมีดที่ มีการทำเลียนแบบรูปทรงนะครับ ของตองเก้าออกมาเยอะมากนะครับแล้วก็มีดตองเก้าก็ เป็นมีดที่โดน ทำ นะครับลอกเลียนแบบนะครับ เป็นมีดที่ขายดีอันดับหนึ่งนะครับ และการกรีดก็ อันดับหนึ่งนะครับ มันจะกรีดง่ายไม่ว่ายางของคุณจะเปลือกหนาเปลือกบางยังไงก็นะครับมันกรีดได้ทั้งหมดนะครับ นะครับ สำหรับไอ้เก้าเก้านะครับธรรมดานะครับ เก้าเก้าตัวธรรมดานะครับตัวนี้ เป็นเบอร์สองนะครับไม่ใช่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับมัน จะเล่ม โตนะครับ เล่มใหญ่แล้วใหญ่ยาวนะครับแล้วมัน เวลากรีดนะครับ มันจะไม่ค่อยคล่องคล่องตัวนะครับ อย่างหน้าโค้งๆอย่างนี้นะครับ ปุ่มนะครับปุ่มสำคัญ ไอตัวตองเก้าตัวนี้นะครับจะหลีกง่ายนะครับ เพราะมันเป็นมีด เบอร์สองนะครับ นี่นะครับ โค้งอะไรมันก็จะเข้าง่ายนะครับ อย่างที่โค้งมันเข้าทางด้านในอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะเลี้ยวเข้าข้างด้านในก็ได้นะครับ เวลาที่ นะครับ เวลาฝนตกนะครับก็ มีดตัวนี้จะ น้ำยางนะครับจะไม่บ่าออกทางข้างนะครับเพราะว่า ร่องมันจะจะไม่เอียงนะครับมันจะไม่ตั้งฉากนะครับมันจะ ร่องมันจะเอียงเข้าเข้าทางด้านในนะครับ มีดกรีดยางที่ ร่องหกสิบห้าองศานะครับแต่ถ้าเจ็ดสิบองศานะครับ ร่องมันจะตั้งฉากอย่างนี้นะครับ เวลากรีดนะครับรอย รอยกรีดนะครับ มันจะตั้งฉากอย่างนี้นะครับแต่ว่ามีดอยู่ตรงแต่ว่า รอยกรีดจะตั้งฉากนะครับเพราะว่าหูมีดมันกว้างนะครับมันเอียงเกินนะครับ ความเอียง เจ็ดสิบองศานะครับเจ็ดสิบห้าองศานะครับมัน มันกว้างเกินนะครับ มันไม่เหมือนกับ มันกรีดได้ไม่เท่ากับ ร่อง หกสิบห้าองศาหรือหกสิบองศานะครับมันจะ ไม่ค่อยบ่าออกทางข้างนะครับถ้า เกิด มีฝนตกนะครับแล้ว เราจะกรีดยางต้นยางยังเปียกๆชื้นๆอยู่นะครับ แต่สำหรับตัวนี้จะกรีดได้นะครับสบายนะครับแล้วหน้ายางก็จะไม่ค่อย เน่าเสียด้วยนะครับเพราะมีดมันคมดีนะครับ ก็อยาก จะให้มือใหม่นะครับ เลือกใช้ มีด ที่ดีนะครับมีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็น ตองเก้าวีนะครับหรือ ตราสองจอกหรือพญางูดำนะครับ แล้วก็มีดเก้าเก้าธรรมดานะครับนะครับ แบบอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะมีน็อตล่ำอยู่ตรงนี้นะครับอย่าใช้นะครับมัน น้ำหนักมันมัน มันไม่สมดุลกันนะครับ มันไม่เหมือนรูปทรงอย่างนี้นะครับ รูปทรงอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ใบมีดนะครับแล้วก็ ตัวมีดแล้วก็ด้ามมีดนะครับมันก็จะ ไม่ ไม่ ไม่ยาวนะครับไม่ยาวไม่โตดูการกำก็รู้นะครับ มันเหมาะมือมากเลยนะครับ สำหรับไอ้เก้าเก้าธรรมดานะครับ ถ้าใครอยากได้ก็สั่งซื้อนะครับที่ที่ร้านอุดมทองนะครับมีดกรีดยาง เบอร์โทรนี่ก็ศูนย์แปดศูนย์นะครับแปด หกแปดสามเก้าสองสี่นะครับโทรไปได้ที่ร้านอุดมทองนะครับ เขาจัดส่งได้ทุกวันนะครับรวดเร็วทันใจนะครับแต่ว่าอย่าสั่งผมนะครับสั่งผม คงจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีรถนะครับ ไม่มีรถที่จะไปส่ง มีดให้นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่มีรถยนต์ไม่ต้อง กรีดยางผ่อนรถนะครับ เดือนเดือนปีปีหนึ่งเป็นแสนนะครับ เก็บเงินไว้จะดีกว่านะครับ ไม่มีขี่ก็ไม่ต้องขี่นะครับ ไปอ่า ดีกว่า เราต้องมานอนปวดหัวเวลาฝนตกนะครับ ยางก็ไม่ได้กรีดนะครับ ค้างวันรถก็ถึงมานะครับ ก็ นะครับราคาก็ ไม่เกินสองร้อยกว่าบาทนะครับมีดตัวนี้นะครับ ถ้าสั่งที่ร้านนะครับพอมันบวกค่าส่งค่าแต่งด้วยนะครับ แต่ ที่ร้านเขาจะแต่งแบบมีเดือยให้นะครับ มีเดือย ของผมผมผมชอบแบบ เดือยเป็นปุ่มนิดๆนะครับ แค่ ประมาณครึ่งมิลนะครับ ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งมิล ครึ่งของครึ่งมิลนะครับ ก็ อยากให้ ใช้ครับ ผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับ การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ขอลานะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับมีดอ่า ครับ เก้าเก้าธรรมดาครับ ตัวนี้คุณภาพ ผม ยกนิ้วให้นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมกรีดมานานนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ